สวัสดีค่ะเด็กๆ ในส่วนของการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในส่วนของตีลิวเคอร์นะคะ ก็คือบทที่ 6 我们的学校很大โรงเรียนของพวกเราใหญ่มากนะคะ ซึ่งในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนในส่วนที่ 2 ก็คือ โชอี้โช นะคะ ในส่วนของบทสนทนานะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้วเนาะ ในส่วนแรกก็คือในส่วนของคำศัพท์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำศัพท์ที่มีรูปภาพ แล้วก็คำศัพท์ที่เขาไม่มีรูปภาพนะคะ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของโชอี้โชนะคะ ก็คือในส่วนที่เราต้องเรียนในวันนี้ ก็คือฝึกสนทนานะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 42 และก็ 43 จะมีทั้งหมดนะคะจำนวน 4 พารากราฟ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะลูกเนาะ เรามาดูพารากราฟที่ 1 เลยดีกว่าค่ะ พารากราฟแรกนะคะ เขาบอกว่า 我叫ปัญญานะคะ คำว่า 我ในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะลูก เจียวในที่นี้นะคะ แปลว่าชื่อนะคะ หรือแปลว่าเรียกก็ได้ ปัญญานะคะ ปัญญาก็คือชื่อเขาที่มีความหมายภาษาไทยว่าปัญญานะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้我叫ปัญญาก็จะแปลว่าฉันชื่อปัญญานะคะจิ้นเหนียนปาซุยนะคะจิ้นเหนียนปาซุยคำว่าจิ้นเหนียนนะคะ แปลว่าปีนี้นะคะ ปาแปลว่า8ซุยแปลว่าปีหรือแปลว่าขวบนะคะจิ้นเหนียนปาซุยก็คือปีนี้อายุ8ปีนะคะ ต่อไป我在中文学校上学我在中文学校上学我แปลว่าฉันนะคะ在แปลว่าอยู่นะคะจงเหวินแปลว่าภาษาจีนเสเซียวแปลว่าโรงเรียน ขออนุญาตเขียนย่อนะคะช่างเฉแปลว่าเรียนหรือแปลว่าเข้าเรียนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่า我在中文学校上学นะคะ ก็จะแปลว่าฉันน่ะเรียนอยู่ที่โรงเรียนภาษาจีน หรือฉันน่ะศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะ คำต่อไปเขาบอกว่า我上三年级我上三年级我ในภาษาจีนแปลว่าฉันนะคะ ช่างตัวนี้นะลูกนะ ย่อมาจากช่างเฉที่แปลว่าเรียนหรือเข้าเรียนนะคะ ซานแปลว่า3เหนียนจีก็คือระดับชั้น ก็คือ我上三年级ก็แปลว่าฉันเรียนที่ระดับชั้นที่3ก็คือประถมศึกษาปีที่3นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะจบไปในส่วนของพารากราฟแรกนะ เดี๋ยวขออนุญาตทบทวน1รอบนะคะ 我叫ปัญญา ฉันชื่อปัญญา จินเหนียนปาซุยปีนี้อายุ8ขวบนะคะ ปีนี้อายุ8ขวบ我在中文学校上学ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาจีนนะคะ我上三年级ฉันเรียนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะลูก อันนี้ก็จะจบไปในส่วนของ part แรกนะคะ ต่อไปไปดูในส่วนของ part ที่2นะคะ เขาบอกว่า我们的学校很大นะคะ我们的学校很大我们แปลว่าพวกฉันหรือพวกเรานะคะ เตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของ เสเซี่ยวแปลว่าโรงเรียน เหินแปลว่ามากนะคะ ต้าแปลว่าใหญ่เพราะฉะนั้นประโยคนี้我们的学校很大นะคะ ก็จะแปลว่าโรงเรียนของพวกเราอ่ะใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก ต่อไปเขายังบอกอีกว่า有800多个学生有800多个学生有นะลูกในภาษาจีนนะคะ แปลว่ามี ปาบอกไปแล้วว่าแปลว่า8ป่ายนะคะ เป็นหน่วยในภาษาจีนนะคะ แปลว่าร้อย ปาป่ายก็คือ800นะคะ ตัวแปลว่ามากนะคะ แต่ในที่นี้จะแปลว่ากว่า ก็เป็นคำลักษณะนามของคำว่าเฉเชิงที่แปลว่า นักเรียนนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นประโยคนี้有800多个学生ก็จะแปลว่า มีนักเรียนเนี่ยมากกว่ามีนักเรียนเนี่ย800 กว่าคนนะคะ มีนักเรียนเนี่ย800 กว่าคน ต่อไปเขาบอกว่า六十多位老师六十多位老师六ในภาษาจีนแปลว่า6十แปลว่า10六十ก็คือ60นะคะ ตัวในที่นี้ทำหน้าที่เหมือนกันกับตัวตัวนี้นะคะ ที่แปลว่ากว่า เว่ยเป็นคำลักษณะนามของคำว่าเหล่าชื่อที่แปลว่า คุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่า六十多位老师นะคะ ก็จะแปลว่า ครูเนี่ย60 กว่าท่านนะคะ ครูเนี่ยอีก60 กว่าท่าน คำศัพท์คำต่อไปประโยคต่อไปเขาบอกว่า学校里有教学楼学校里有教学楼นะคะ学校แปลว่า โรงเรียน หลี่แปลว่าในนะคะ学校里ก็คือในโรงเรียน有แปลว่ามีเจียวเฉโหลนะคะคำศัพท์นี้เราเรียนไปแล้ว เป็นคำศัพท์แรกที่แปลว่า ตึกเรียนหรือ อาคารเรียนนะคะ ประโยคนี้学校里有教学楼ก็จะแปลว่าในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีตึกเรียนนะคะ图书馆图书馆นะคะ图书馆แปลว่า ห้อง สมุดนะคะ แล้วก็ หลี่ถัง หลี่ถังแปลว่าอะไรลูกหออะไร หอประชุมใหญ่หรือห้องประชุมนะคะ คำต่อไปคำว่า ชานทิง ชานทิงตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไรลูก โรงอาหารหรือ ห้องอาหารถูกไหมคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า足球场和篮球场นะคะ足球场和篮球场足球场แปลว่าสนาม บอลนะคะเหอแปลว่าและนะคะ หรือแปลว่ากลับก็ได้นะคะ篮球场ก็คือสนาม บาส นั่นเองนะคะ จบในส่วนของพารากราฟที่2นะคะ เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตอ่านรวมทั้งหมดก่อนแล้วก็จะแปลให้ครั้งเดียว เขาบอกว่า我们的学校很大，有800多个学生，60多位老师。学校里有教学楼、图书馆、礼堂、餐厅、足球场和篮球场นะคะ เขาบอกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยใหญ่มากนะคะ มีนักเรียนเนี่ย800 กว่าคนนะคะ แล้วก็มีครูอีกนะคะ 60 กว่าท่านนะคะ เขาบอกว่าในโรงเรียนของเขาเนี่ยมีตึกเรียน มีห้องสมุดนะคะ มีหอประชุมใหญ่ มีโรงอาหาร มีสนามบอล แล้วก็มีสนามบาสด้วยนะคะ ต่อไปไปดูที่หน้า 43 นะคะ พารากราฟที่ 3 เขาบอกว่า ลี่ลี่เหอต้าหลง ชื่อ我的同学นะคะลี่ลี่เหอต้าหลงชื่อ我的同学นะคะ ลี่ลี่นะลูกเป็นชื่อคนก็คือ ลินลี่นะคะ เหอแปลว่าและนะคะ ต้าหลงก็คือขออนุญาตเห็นตรงนี้นะ ต้า หลงนะคะ ชื่อแปลว่าคือเป็นคือใช่นะคะ วอแปลว่าฉัน เตอะแปลว่าของ ถงเฉวก็คือเพื่อนร่วมชั้น เพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่เขาบอกว่าลี่ลี่เหอต้าหลงชื่อ我的同学นะคะ ก็จะแปลว่า ลี่ลี่กับ ต้าหลงเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเขานะคะ เป็นเพื่อนร่วมชั้นของเขา ต่อไปเขาบอกอีกว่า我们是好朋友นะคะ我们是好朋友นะลูกนะ我们แปลว่าพวกเรานะคะ พวกเรา 我们แปลว่าพวกเรานะคะ ชื่อแปลว่าคือนะลูกนะคือ 好朋友ก็คือ เพื่อนสนิทนะคะ我们是好朋友ก็คือพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ ต่อไป我们都在三年级一班我们都在三年级一班นะคะ我们แปลว่าพวกเรานะคะ ตัวแปลว่าทั้งหมด ใจแปลว่าอยู่นะคะ ซานแปลว่าสาม เหนียนจีก็คือ ระดับชั้นนะคะ อีแปลว่าหนึ่งปานแปลว่าห้อง เพราะฉะนั้น我们都在三年级一班ก็จะแปลว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยหมายถึงทั้ง3คนทั้งเขาลี่ลี่และก็ต้าหลงนะคะอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่3เหมือนกันแล้วก็อยู่อีปานก็คือห้อง1นะคะ เราซื้อขออนุญาตทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะเขาบอกว่าลี่ลี่เหอต้าหลงชื่อวอเตอถงเฉวยนะคะก็คือลี่ลี่กับต้าหลงเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเขานะคะ我们是好朋友พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ我们都在三年级一班นะคะพวกเราทั้งหมดเนี่ยต่างอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่3ห้อง1เหมือนกัน เนาะ และสุดท้ายนะคะลูกสุดท้าย พารากราฟสุดท้ายนะคะมาดูกันว่าเขาพูดถึงอะไร เขาบอกว่า我们班有17个男生นะคะ我们班有17个男生我们แปลว่าพวก เรา ปานแปลว่าห้อง我们班ก็คือห้องของพวกเรานะคะ โยแปลว่ามี ฉือแปลว่า10ชีแปลว่า7ฉือชีก็คือ17ก็เป็นคำลักษณะนามของคำว่าหนานเชิงที่แปลว่าผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้我们班有17个男生ก็จะแปลว่าห้องของพวกเราเนี่ยมีผู้ชายเนี่ยจำนวน17คนนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า 19个女生19个女生十แปลว่า10九แปลว่า9十九ก็คือ19个เป็นคำลักษณะนามของคำว่า女生女生แปลว่าผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้十九个女生ก็จะแปลว่ามีผู้หญิง19คนนะคะมีผู้หญิง19คน ต่อไปเขายังบอกอีกว่า李老师是我们的中文老师李老师是我们的中文老师李老师นะคะหลีก็คือชื่อคนหรือซิ่งนะคะคนจีนเขาจะชอบเรียกซิ่งของครูนะคะอย่างเช่นเราซื้อชื่อว่าไทยี่เจียวใช่ไหมคะคนจีนก็จะเรียกซิ่งเหล่าซื้อก็คือซิ่งไทไทเซียนเชิงหรือไทเหล่าชื่อนะคะหลีเหล่าชื่อก็คือครูหลีนะคะครูหลีแต่ความจริงเขาชื่อครูหลีนะลูกนะเพราะว่าเป็นเสียง3แต่เผอิญว่ามันมาอยู่กับเสียง3ตัวแรกก็เลยต้องเปลี่ยนจากเสียง3เป็นเสียง2เลยเป็นหลีนะคะความจริงเขาชื่อครูหลีนะคะครูหลีเนี่ยชื่อแปลว่าเป็นคือใช่วอเมินคือพวกเราเตอะแสดงความเป็นเจ้าของแปลว่าของนะคะจงเหวินคือภาษาจีนเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้李老师是我们的中文老师ก็จะแปลว่าครูหลี่เนี่ยก็จะเป็นครูสอนภาษาจีนของพวกเรานะคะขออนุญาตทบทวนพารากราฟสุดท้ายนะคะเขาบอกว่า我们班有17个男生19个女生李老师是我们的中文老师นะคะเขาบอกว่าห้องเราเนี่ยมีผู้ชายจำนวน17คนแล้วก็มีผู้หญิงจำนวน19คนนะคะครูหลี่เนี่ยเป็นครูสอนภาษาจีนของพวกเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็จะจบไปสำหรับในส่วนของฝึกสนทนาหรือโชอิโชนะคะต่อไปการบ้านของเด็กๆนะคะก็คือให้เด็กๆเนี่ยเลือกประโยคนะคะมาเติมตามความหมายของภาพนะคะก็จะให้เด็กๆสังเกตภาพทางด้านขวามือนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเอาประโยคทั้ง4ประโยคเนี่ยมาเติมให้เรียบร้อยนะคะให้มันสัมพันธ์กันประโยคกับภาพต้องสัมพันธ์กันนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะในส่วนของการเรียนและก็การบ้านของเราถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะเด็กๆก็ เปิดคลิปดูก่อนอีกสักรอบนึงนะคะ แปลก่อนสักรอบนึง แต่ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจก็ค่อยสอบถามเราซื้อได้นะคะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์หน้าในส่วนของเคอเหวินคือบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้อง ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ